กูก็มีใบหนึ่ง สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Pmc Fighter ฮะวันนี้ก็ดูจาก playmat ก็รู้นะว่าเป็น clan อะไรเจอ clan อะไร ก็ตามตีผมเป็นกาชินเนมอน วันนี้อยู่กับน้องอะไรฮะ
เอ่อกังฟูครับ
อ่าเสียงดังไว้นะกังฟูเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงไม่เข้าคลิปมันจะมันจะเป็นเรื่องเอา
ขอโทษครับ แย่
ก็จากที่ผมพยายามทำมาแล้วผม ผมตามหาผู้ที่เล่น Angel Feather และคล่องๆครับผม ไม่เจอครับผมเจอมาเจอน้องกังฟูก็แหละ
ครับทุกคน
จึ๊บอ่ะขาตั้งกล้องเบี้ยวนิดนึงต้องขออภัยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปคอมใหม่อยู่ดี โอเคไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้วผม ถือว่าเป็นภาคต่อชินเนมอนไปไกลๆแล้วกันเนาะ ก็ถึงไม่ต้องเขินที่จะเขินทำไม
เออ โอเค
ไม่ต้องเขิน
ไหว
มาก็หาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังอ่าลูกเต๋าคนละลูกมากกว่าเริ่มก่อน ฉันได้สาม
สองฮะ
อ่าฉันเริ่มก่อน
เจ็ดที่
อ้าวเผยตายซะแล้วเรา
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย ชึบ ผมเริ่มก่อนนะยังไงก็ได้ควิกชิวใช้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรที่เราก็เริ่มหนักแล้วแหละ
โอเคก็ชึบเปิดห้าดูซิมีอะไร ฮ่า เปลี่ยน
หนึ่ง สอง
เปลี่ยนสี่ใบ
เป็นสามฮะ
เฮ้ยผมจะสู้แองเจิลได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยงานเข้าแล้วมืออย่างนี้
ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่
สงสัยได้คัดคลิปแน่เลย
โย่
โอ้อะ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยโชว์สองรอบแล้วอ่ะตัดกอง พอแล้ว stand up Vanguard
เชิญ โอ้
Stand up Vanguard ผ่านใส่ลงข้างใน
เฟิร์สเอดเซนเชียล
ชื่ออะไร
เฮดูเอล
อ่าเข้า turn stand draw โอ้ต้อง ride จริงๆอะ ride ดี เคสัจจาวิถีจั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้น skill เอามือหนึ่งใบเข้า soul เลือกเป็นเทพแสงผู้สร้างฟ้าเข้า soul อะเปิดเจ็ด หาผู้กับขาดาราไม่เกินสองใบ ถ้าเอาสองใบได้หนึ่ง force หนึ่งสองสามสี่ห้าหกและเจ็ด
พอจะเริ่มเลย
หยิบครับผม เทพฟ้าประกายยูเรนัสสองใบ
พอจะเริ่มเลย
ใช่แล้วล่ะ
อ๋อ มันจะเร็วขนาดนี้
ได้แล้ว Imaginary Gift Force One และจบ turn นะ
โอเคจั่ว ไลท์แอนดรอยสามเกิด
เสียงดังไหม
พิคิวฮะ
ถอด ถอดแมสเอาเดี๋ยวนี้
บ้าเอ้ย
ถอดแมสแล้วเสียงดังเข้าไว้
รับทราบมาเถอะ ไลท์แอนดรอยไซฮะ
ออกออกไปแนวขู่เข็น
ซ้ายตีฮะ
ไม่ป้องกัน
ได้ที่ครับออกแบบ
damage check draw trigger พลังให้ vanguard จั่วหนึ่ง second check critical trigger
เชิญ
เข้า turn stand draw ride ไฟโดเมนัสแห่งกลุ่มดาว ไฟโดเมนัสโจมตีฮะ skill จะบวกห้าพันตาม force สองหมื่นห้าพัน
เข้ามาเลยฮะ
ride check ไม่มี trigger
เช็คฮะดอทิกเกอร์โนเบีย
จบ turn
ตัวหนึ่งก็เถินสแตนจั่วไลท์ยับเยียวเอาพีจีขึ้นมือ
อ่า skill ยับ
และไม่เช็คที่ออแวร์ฮะ
cri โอ้โอ้โอ้แย่แล้ว
ชิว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 
เริ่มมาก็ตีสองหมื่นสองพันเลยเหรอ แย่ที่สุด
มันตายแค่นี้เหรอยักษ์เพียวฮะโจมตี
วิป้องกันนะผมมังกรสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เอโอไซซิดดากอน skill เมื่อเข้าช่อง guardian ทิ้งเทพดาราหรือว่าเป็นผู้ขายก็ได้หนึ่งใบจะทำการพิทักษ์ทิ้งแอสไทออดากอนนะผม
พี จี เทียมอย่างนั้นเหรอได้เช็คเลยเรียกหนึ่งฮะ
ไม่โดน
พันเทิร์น
เข้า turn stand and draw นี่ในทุกความมืดและมีแสงหนึ่งสาดส่องอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเลือนลางแค่ไหน พวกเราก็จะชับตาและขับขายจงได้ จุติ เทพแสงผู้สร้างฟ้า ยูเรนัส Imaginary Gift ดูก่อนส่องก่อน เดี๋ยวไม่พอเปิดแดนดาราอืม อย่างนี้ต้อง Force One ช่อง vanguard นะผม จากนั้น call ฮะอาร์ทูแห่งจิตเมตตาหนึ่ง counter blast นะ แสดงผู้กับขานดาราหรือเทพดาราก็ได้ แสดงผู้กับขานะผม จากนั้นก็ได้รับหนึ่ง Imaginary Gift Force One ช่อง vanguard
ความเร็วแท้เนาะ
แต่ผมไม่ได้จั่วเพราะไม่มีเกรดหนึ่งที่เป็น ride line จากนั้นก็ soul blast ได้ผลรวมกันเป็นเกรดห้าครับผม Circle Shift เปิดแดนดาราคือมาแล้ว และผู้ที่จะปรากฏกายขึ้นก็คือ
วาเคดิออน
เทพพิทักษ์แห่งกวีดวงดาว เทพยักษ์แห่งโลกไกลโพ้นวันเคริออน
เราเคคุง
skill ของวาลเคริออนเปิดห้าทิ้งการ์ดที่เปิดมาหนึ่งใบ ทิ้งเป็นแอสไทรออสดากอนได้รับ triple drive
สามไรป่าเอ้ย
จากนั้นยังไม่จบนะ ออกมาไฟโดมินัสแห่งหมู่ดาวหนึ่ง counter blast นะจั่วการ์ดหนึ่งใบถ้ามี force สามใบขึ้นไป call เทพฟ้าประกายยูเรนัส soul blast สองอะได้แล้ว Imaginary Gift Force One
ปั๊มกันเดือดจังเนาะ
ยังไม่จบอะ call อีกใบหนึ่งมือผมเหลือแค่สามใบเท่านั้นเอาละเริ่ม Battle Phase นะหนึ่งหมื่นโจมตีใส่ vanguard
หนึ่งหมื่น อ่าสิบเก้าฮะ
สิบเก้า วอลเคริออนโซเดียกเรสเซอร์ทริปเปิลได
อ่าโอ้เข้ามาเลยฮะ
first check critical trigger ให้ critical กับวอลเคริออน ส่วนพลังให้กับไฟโดเมนัส second check ไม่มี trigger third check heal trigger ฟื้นฟูหนึ่ง damage ส่งพลังให้กับไฟโดเมนัส
โดนสอง damage
สอง damage
damage check damage check ไม่มี trigger ฮะ
skill ของเทพแสงผู้สร้างฟ้า เรสผู้กำกับดาราสองใบ stand up วอลเคริออน ยูเรนัสโจมตีห้าหมื่นสามพัน twin drive
Vanguard เข้ามาเลยฮะ
first check heal trigger heal ไม่ได้ครับพลังให้กับไฟโดเมนัสที่เป็น rear guard second check ไม่มี trigger
Damage check เกียร์สองฮะ
วอลเคริออนโซเดียกเรสเซอร์เจ็ดหมื่นสองคริ
จี จี ครับอ่าทิ้ง
โอเคเฮล
เป็น ที่เดคอนฮะ
เนี่ยไฟโดเมนัสแห่งหมู่ดาวโจมตี skill หัวห้าพันตาม force มี force สี่ใบบวกไปอีกสองหมื่นหกหมื่น vanguard อะ
หกหมื่น
หนึ่ง cri
หกหมื่น vanguard ไม่มี อะไรเลย หกหมื่นขอ สี่ห้า ไม่ได้ เยอะมาก ยอมกันนะ
เฮ้ยยอมจบ turn นะ
เกตหนึ่ง
วอลเคริออนกลับไปใต้กอง และเดดาราหายไป
แป๊บเดียวเราก็โดนไปห้า dam แล้วเหรอ เอาเถอะฮะ stand จั่ว
อ่ามีไหมมีไหม อ่ะเอาปลดไปครับผมทุกคนต้องได้พูด
ความเมตตาเยียวยาทุกสรรพชีวิตแม้ตัวเองจะต้องเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสก็ตามจงจุติอาร์คเอเดอร์เมาคัตเมเล็ก
มาแล้วฟอร์สเอ้ยไม่ใช่ฟอร์สเป็นโปรเทคทู
โปรเทค โปรเทคดูฮะแล้วก็สองบาร์ฮิวหนึ่งแดม อ่าสองบาร์
พอผมเป็นเกรดสามเลยได้คิว
ฮิวเป็น โฮลี่โรดแองเจิล
ดูซิเขาเขาจะทำอะไรเราได้
ทำอะไรไม่ยาก จังหวะจังหวะ เสี่ยงต้องเสี่ยงอย่างเดียวเลยอ่ะ ขอฮะ
skill เพอร์ซิเดน
โอซิเดนสวัสดหนึ่ง จัวหนึ่ง ทิ้งหนึ่งฮะ ไม่แปะ ไม่มีใครให้แปะ
ทิ้งแล้วแต่ไม่แปะ damage
อืม
ไม่มีมอคัตไว้แปะ
เทคแวนเลยฮะมาลองกัน
โซบล้านหนึ่ง ซูพิเรียคอสามใบ
จากเอลฮะ แล้วก็เป็นโฮลิโรส
โคลิโรส
แล้วก็ เป็นน้อง
ก็เป็นซาคิโอ
สกิโอ
จากนั้น damage check ของมอคัตเมเรก่อน
เช็คฮะเจ็ดหนึ่ง
จากนั้นจากนั้นก็จะค้างไว้ก่อนนะเพราะว่ามี text auto ทั้งสองตัว
อ่าใช้
เลือกลำดับได้
อืมใช้ของไปนี้ก่อน
ใช้ของโฮลีโรสก่อน
เปิดเจ็ดฮะหา
มอคัตเมเล็กไม่เกินหนึ่งใบจะสามารถแปะไว้หัวกองได้
เมาคัต
สับกองเล่นเฉย ไม่มี
ถึงเวลาโชคชะตาจะนำพาเราแล้ว
จากนั้น skill ของยับกีเอลฮะ
หนึ่งบาทฮะ เอาการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือเอาคลีขึ้นฮะ
damage check
แล้วเมเช็ค
ไม่มีครับผม
ไม่มีฮะ บอกเลยว่าเฮ้ย
งานหยาบ
หยาบ
โอเคฮะ
มากๆ
จากนั้นก็แถวหน้าจะพลังขึ้นห้าพัน
ชึบ
อ่าแล้วก็อันนี้ช่วยช่วยวางช่วยวางยักษ์เอลจะบวกสามพัน
อ่า แวนพุ่งนะ ออกแค่ยี่สิบห้าเท่านั้น
ไม่ป้องกันนะ
เช็คคริแวน
เฮ้ย
พลังกลาง
นี่
ชึบ
มามาแล้วล่างสอง
ชินเมาคัด
สอง damage ละหนึ่งที่พลัง van second ไม่มีอะ ยืนสองหมื่นสาม
แต่ข้างฮะ
เออตีไฟโรเมนัสเราเหรอเท่าไหร่
ใช่ อ่าให้ไปห้าพันยี่สิบยี่สิบเก้าสามสิบเจ็ดฮะ
ไม่กันมีซับแน่นอน
ดีฮะคนนี้
เฮ้ย
ผ่านนะครับ
ล้อข้างเราหมดเลย เข้าเถอะ stand and draw โอ้แย่แล้ว ผมไม่พอเปิดแดนดาราซะด้วยสิ แต่ไม่เป็นไรฮะ ride มังกรสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เอโอไซสิทธิ์ดากอน ได้แล้ว Imaginary Gift Force One นะให้กับช่องหลัง vanguard skill ว่าผมหนึ่ง counter blast search หา เทพดาราหนึ่งใบฮะแล้วก็ถ้าหยิบเทพดาราขึ้นมือได้รับหนึ่ง
ว่า
Imaginary Gift Force ฮะ แล้วความสามารถ continue ฮะมี Force ห้าใบ Circle Shift เปิดแดนดารา
Circle Shift เปิดแดนดารา
มันปืนได้แล้ว
จากนั้นก็ ลงมาเลยเทพผู้พิทักษ์แห่งกวีดวงดาววอลเคริออน
โอเคคู
เปิดห้า
โอเคใช่
triple drive ถึงต่อถึงผมจะลุกไม่ได้ แต่ผมก็เปิดแดนดาราได้
ขอแค่ท็อปเป็นนายก็พอ ขอแค่นายคนเดียวเท่านั้น
จากนั้นก็ย้ายขึ้นไปแถวหน้าครับผม Battle Phase นะ วอลเคริออนโซเดียเรเซอร์แปดหมื่นนะ
แปดหมื่น
ใช่เพราะมี Force One ยังไงล่ะ
นั่นแหละความลับผมก็ตันไม่ป้องกัน
ชัวร์ first check ไม่มี second check ไม่มี third check ไม่มี
damage check
เมาคัสเมเรก
ไว้
วายไม่ใช่
ตาย
ไม่ใช่ร่างสอง วายระเบิดซะแล้ว
นั่นแหละ
อ่าเรียบร้อย
อ้า บ้าเอ้ย
อ่า จบลงไปแล้วสำหรับวอลเคริออนนะครับผม
รวดเร็วเกินไปแล้วยังไม่ไล่ล่างสองด้วยซ้ำอ่ะ
แหมตอนแรกกล่าวว่าคลิปนี้จะเอาเป็น จะเอาเป็นแมตช์มันๆระหว่างชินมอคัสเมเล็กกับกับวันเคริออนนะผมแต่ไงไม่เป็นเอโอไซซิสจะได้
ไม่ไหว
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปถ่ายอีกรอบนึง ไปคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ เจเนซิสหนึ่ง แองเจิลศูนย์
ไอ้เกินศูนย์ บ้าเอ้ย
ไปเดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไปครับผม